สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปเล่นเกมอีกสองแอปนะครับ นี่นะครับ ที่สามารถถอนเข้า Coinbase ได้นะครับ ทั้งสองแอปเลย ไปดูที่แอปแรกกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เมนูการถอนจะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นรูป Bitcoin แอปตัวนี้จะถอนเป็นเหรียญ Bitcoin นะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ จะมีเมนูขึ้นมาสองเมนูนะครับ ข้างบนจะเป็นด่านแบบง่ายนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นแบบยากนะครับ ผมจะมาเล่นแบบง่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณให้เราเอาเข้าเลื่อนเข้าไปต่ออย่างนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดเราต่อจนสุดแล้วมันจะได้เป็นคะแนนมานะครับ นี่นะครับ ต่อสุดแล้วมันจะหายไปอย่างนี้ แล้วเราก็จะได้เป็นคะแนนตรงนี้มาเรื่อยๆนะครับ การเล่นครั้งหนึ่งของเราจะได้แค่สิบคะแนนนะครับ ผมว่ามันเป็นการเล่นที่ได้น้อยมากเลยนะครับ แต่ก็เป็นแอปฟรีก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับก็จบแล้วนะครับ กดกากบาทตรงนี้ออกไปได้เลย คือการเล่นแต่ละรอบเราจะได้แค่สิบคะแนนแค่นั้นเองนะครับ แล้วมาดูตรงนี้นะครับ พอเราสะสมคะแนนตรงนี้ได้เยอะๆแล้ว เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อกรอกอีเมลของบัญชี Coinbase ของเรานะครับ จากนั้นก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อทำการถอนนะครับ แต่ผมคะแนนยังได้ไม่เยอะนะครับ ผมก็จะยังไม่ถอนให้ดูนะครับเกมแรกก็จะประมาณนี้นะครับ ไปดูเกมต่อไปกันเลยนะครับ เกมต่อไปเป็นเกมนี้นะครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับ เกมนี้ถ้าเข้ามาหน้าแรกแล้ว ก่อนอื่นให้เราเข้าไปตรงที่ Wallet ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเข้าไปล็อกอินบัญชีก่อนนะครับ พอกดเข้าไปแล้วมันจะให้ล็อกอินบัญชีอีเมลหรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ ของผมล็อกอินบัญชีอีเมลนะครับ หลังจากนั้นมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เรากรอกบัญชี Coinbase ของเราไปตรงนี้ หลังจากนั้น ตรงนี้มันจะบอกว่า Save Account นะครับ ให้เรากด Save ไปเลยนะครับ หลังจากกรอกอีเมลไปแล้ว พอกด Save เสร็จแล้ว ให้เรากดออกไปได้เลยนะครับ เราไปดูการเล่นกันเลยนะครับ กดตรงนี้นะครับ เพื่อเข้าเล่นวิธีการเล่นก็ไม่ยากนะครับ ให้เรากดคลิกสองที ที่เหรียญที่มันสีเหมือนกันตัวเหมือนกันนะครับ อย่างแบบนี้นะครับ คลิกให้มันหายไปอย่างนี้นะครับ กดติ๊กสองทีนะครับ นี่นะครับ ก็จบเกมแล้วนะครับ เราสามารถกดโอเคหรือกด Go เพื่อเล่นด่านต่อไปได้เลยนะครับ สำหรับเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เกมตัวนี้นะครับ จะเป็นเกมค่ายเดียวกันกับตัวนี้นะครับ ค่ายนี้สามารถถอนได้จริงนะครับ ทั้งสามเกมนี้สามารถถอนเข้า Coinbase ได้ทั้งสามเกมเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวประมาณเท่านี้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ